สวัสดีครับ
มาเช้ามาเย็น
มาเช้ามาเที่ยงมาเย็น
แต่ก็พลาดจน
แต่ก็พลาดจนได้ครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนทั้งฝนทั้งลม นี่ดูครับดูสภาพครับ นาดินทรายของเรา ท่อระบายเราก็มีนะครับ แต่ตรงนี้เราปิด เราปิดตายเลยไม่ให้ออก แต่ตรงนี้เรามีท่อน้ำล้น แต่ท่อ ก็ ถือว่าเล็กนะครับสองนิ้ว แต่ฝั่งทางนู้นก็จะมีนะครับ แต่ก็พลาดแล้วครับ ความลึกอายาดูสิ อายา
ประมาณหนึ่งศอก
หนึ่งหนึ่ง นี่ถ้าให้ปั้นถึงนี่ ถึงเอวปู ถึงเอวปูก็เกือบเม็ดครับ น่าจะเม็ด
เม็ดแหละ
ว้ายงานเข้างานเบาๆอีกแล้ว นี่ หายต้ม ต้ม
ถ้าอย่างนี้ถ้าได้โจบใหญ่ๆเพิ่งชั่วอันนี้โจบ
จอบใหญ่แต่คนไม่มีแรง เอาแบบนี้แหละ เมื่อเช้าก็มานะแต่ปูไม่ได้เดินฝั่งนี้ นี่ นี่แหละครับดินทราย อย่าพลาด นี่
เมื่อเช้าไม่ได้มาทางนี้นี่นา
ไม่ได้มาเป็นส้มข้าวอ่ะ
เออใช่
เดินฝั่งทางกระท่อมแล้วก็ส้มข้าว พอมาตอนเที่ยง ทำไมน้ำมันกับแห้งนานนี่แหละ นี่กว่าจะให้มัน อะไรนะดินเดิมมันเต็มก่อนนี่ก็คือว่า เยอะอยู่นะ นี่ ตอนนั้นก็แล้ง ไม่มีน้ำ พอมีน้ำ ก็ ตรงนี้ทำไมมันทะลุอ่ะ
อ่า
ปกติมันจะ ไม่มีรูหนูนะ
อืมมันก็ไม่แน่ อ่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวจะปั้นให้มันเต็มก่อนครับ
อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง